สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมสันติจัดให้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนี่เลยครับเป็น เฮลิคอปเตอร์บังคับนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กนะ ใช้ฝึกบินนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นสเกลใหญ่ๆนะครับ เราก็มาเล่นสเกลเล็กๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะมาในรุ่นของ Angle เค หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น หก แกนนะครับ หก แกน gyro สี่ channel นะครับ ตัวนี้ flight time อยู่ที่ สิบสี่ นาทีนะครับ คือแบตหนึ่งก้อนบินได้นาน สิบสี่ นาทีนะครับ อันนี้หมุนตัวได้เลยครับ หมุนตัวได้ โอ้โห โอ้ยเล่นง่ายๆเลยนะครับทุกคน นี่เลย บินเดินบินเดินทางได้เร็วมากเลยครับ โอ้โห หน่วงนิดนึงนะ มีหน่วง มีหน่วงนิดนึง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับกับ เฮลิคอปเตอร์นะครับ เอ็ก เค นะครับ หนึ่ง เอออะไรนะ หนึ่งสองเจ็ดนะครับ เป็น เค หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ผมก็บินได้นานนะ แบตก้อนหนึ่งนี่บินได้นานอยู่นะ แบตก้อนหนึ่งนี่เล่น เล่นจนเหนื่อยเลยนะครับเนี่ย ก็ น่าจะประเอ่อเท่ากับที่เขาเคลมไว้เลยนะครับ สิบหก นาทีนะ โอเค ผมก็จะเอาเครื่องลงแล้วล่ะ ประมาณนี้ ว้าบ